ยินดีต้อนรับสู่มาก้ารีวิววันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับ สองพันยี่สิบหก BYD รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำยุคการออกแบบที่เหนือระดับและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์อย่างลงตัว เริ่มต้นที่ดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก BYD มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวเข้ากับกระจังหน้าแบบปิดเรียบสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องระบายอากาศจำลองเพิ่มความสปอร์ต เสริมด้วยไฟ Daytime Running Light ที่โดดเด่นในเวลากลางวันด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นโครงที่ไหลลื่นจากด้านหน้าจรดท้าย สะท้อนถึงความปราดเปรียวในทุกมุมมอง มือจับประตูแบบ pop-up และล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ล้ำสมัยเพิ่มความ luxury ทุกครั้งที่สัมผัส ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี strip ที่พาดยาวเต็มความกว้างเพิ่มความดุดันและความเป็นเอกลักษณ์ด้วยโลโก้ BYD แบบใหม่ที่สะท้อนแสงในยามค่ำคืน กันชนหลังตกแต่งด้วยแถบโครเมียมและ diffuser ลายคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความรู้สึกสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก BYD ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-cut หุ้มหนังแท้จอแสดงผลขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วแบบหมุนได้รองรับทั้งแนวตั้งและแนวนอนระบบควบคุมกลางทั้งหมดทำงานผ่านหน้าจอ พร้อมฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ระบบนำทางอัจฉริยะและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย เบาะนั่งปรับไฟฟ้าทั้งด้านหน้าและหลัง พร้อมระบบระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะ วัสดุภายในใช้หนังแท้และวัสดุรีไซเคิลคุณภาพสูง ให้ความรู้สึกพรีเมียมและใส่ใจสิ่งแวดล้อม ใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก BYD ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังรวมกว่า สามร้อย แรงม้าแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงภายใน ห้าจุดห้า วินาทีแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต blade แบตเตอรี่ความจุ แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการวิ่งไกลถึง ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว ดี ซี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง ยี่สิบห้า นาที ระบบความปลอดภัยจัดเต็มด้วย เอ ดี เอ เอส สองจุดห้า ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมกล้องมุมสูงและระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน อีกทั้งยังมีระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด พร้อมระบบป้องกันการชนด้านหลังและด้านข้าง BYD ยังให้ความสำคัญกับประสบการณ์ผู้โดยสาร ด้วยระบบกันสะเทือนแบบอัจฉริยะที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามสภาพถนน เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยกระจกกันเสียงสองชั้น และระบบ Active Noise Cancellation ที่สร้างความเงียบสงบภายในห้องโดยสารเหมือนอยู่ในเลานอกส่วนตัว ในแง่ของความคุ้มค่า สองพันยี่สิบหก BYD ถือเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ให้สเปคระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์สำหรับใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกล ด้วยความมั่นใจทั้งในด้านสมรรถนะ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง สองพันยี่สิบหก BYD คือการผสมผสานของนวัตกรรมความหรูหราและความใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ครบเครื่องและล้ำสมัย สองพันยี่สิบหก BYD คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมมาก้ารีวิวแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับ